สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวอรก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ เพราะว่าสาวออนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ สำหรับเมื่อวานสาวออนก็ไม่ได้ลงให้เนาะสำหรับฮานอยนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ที่ตามสูตรนี้ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะสาวออนให้เด่นที่ 6นะคะ แล้วก็เด่นที่ 7สายรูดวิ่งวันนี้นะคะ รูดวิ่งที่ 6เนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวสาวออนจะเน้นให้อีกทีนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดไม่ชอบ 6นะคะ ก็สามารถเอา 7 ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบสายรูดวิ่งนะคะ แนะนำให้เอา ตารางกำลังวันนะคะ ไปรูดวิ่งแทนได้นะคะ สำหรับตารางก็จะมี 6 มี 7 มี 4 มี 1 มี 3นะคะ แล้วก็มี 5เนาะ ตัวเด่นก็เด่นที่ 6 แล้วก็ 7นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใน สูตร 1 เม็ดเดียว ตัวที่ชอบในวันนี้ก็จะเป็น 67 69 68 67 69นะคะ แล้วก็ 64 61 65นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชม เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับสูตรนี้เนาะ สำหรับ ถ้าใครไม่ชอบสายรูดวิ่งนะคะ แนะนำให้เอาตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนออกไปเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ